สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ โดยคำพยากรณ์นะคะจะอยู่ระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไปนะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง ถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะ ก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวกค่ะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้ เป็นไกด์ไลน์ได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ คลิปนี้นะคะอาจารย์มีไพ่อยู่ 3 กองค่ะ กองที่ 1 นี้นะคะ เป็นไพ่ยิปซีใช้สำหรับเป็นเลขนำโชคค่ะ กองที่ 2 เป็นไพ่ยิปซีเหมือนกันนะคะ ใช้สำหรับเป็น ไพ่ที่ใช้พยากรณ์ทั่วๆไปในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ แล้วก็สุขภาพค่ะ ส่วนกองที่ 3 นี้นะคะ เป็นไพ่ออราเคิลใช้สำหรับเป็นไพ่แนะนำค่ะ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ปักนี้นะคะ ก่อนที่จะขึ้นปีใหม่นะคะ ดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง เราจะดูทางด้านการงานกันก่อนนะคะว่าการงานเป็นอย่างไร พลังงานใบแรกค่ะ ทางด้านการงานนะคะ ขึ้น 5 เหรียญค่ะ พลังงานใบที่2นะคะ ขึ้น 9 ถ้วยค่ะ พลังงานใบที่3 ขึ้น Judgment และพลังงานใบที่4นะคะ ขึ้น 9 ดาบค่ะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้ทางด้านหน้าที่การงานนะคะ ให้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกง การถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้ให้เบาๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งลงทุน อย่าเพิ่งทำอะไรนะคะ เพราะว่า 5 เหรียญนี้มีโอกาสที่จะเจ๊ง มีโอกาสที่จะล้มละลายได้นะคะถ้าหากตอนนี้ท่านมีธุรกิจอยู่แล้วก็พยายามพยุงไปให้ได้ ถ้าเกิดปัญหานะคะ ท่านจะต้องหาทางแก้หรือไม่ก็พยุงมันไว้ก่อน คิดว่าผ่านช่วงนี้ไปนะคะ ช่วงดวงเรากำลังไม่ดี ให้มันผ่านไปก่อนแล้วมันจะดีขึ้นได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ5เหรียญงานทุกอย่างนะคะในช่วงนี้ให้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกเอาเปรียบโดยเฉพาะทางเรื่องเงินนะคะถ้ามีใครมาชวนไปลงทุนมีใครมาชวนไปทำธุรกิจร่วมท่านอย่าทำนะคะแม้แต่ตัวท่านเองท่านก็อย่าเพิ่งเอาเงินไปลงทุนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ5เหรียญนี้นะคะถ้ามองทางด้านธุรกิจแล้วไม่ดีเลยนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังการลงทุนทุกอย่างนะคะอย่าเอาเงินไปทำอะไรใครชวนเข้าหุ้นใครชวนลงทุนอะไรอย่าทำนะคะ ถ้าเป็นงานอื่นๆนะคะก็พยายามดูแลตัวเองระมัดระวังตัวเองนะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองท่านต้องละเอียดรอบคอบระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษนะคะโอกาสที่ท่านจะเสียเงินในเรื่องงานโอกาสที่ท่านจะเสียเงินเพราะเรื่องงานมีเยอะนะคะให้ระมัดระวังแม้ว่าท่านจะ บอกว่าท่านไม่ได้ทำธุรกิจท่านทำงานประจำงานออฟฟิศเนี่ยท่านจะเสียเงินจากการทำงานได้อย่างไรมีโอกาสหมดนะคะให้ระมัดระวังไว้ก่อนเพราะว่าไพ่ขึ้นมาเตือนเราว่า ช่วงนี้เป็นช่วงวิบากกรรมของท่านด้วยนะมี judgment ขึ้นมาสิ่งไหนที่มันไม่ดีมันอาจจะเกิดขึ้นได้ให้ป้องกันไว้ก่อนค่ะ9ถ้วยนะคะใบต่อมาเป็น9ถ้วย9ถ้วยถ้าหากว่าท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารการกินเครื่องดื่มช่วงนี้ก็ยังไปได้นะคะไปได้เรื่อยๆนะคะแต่ก็ไม่ถึงกับว่าร่ำรวยแต่พอพยุงตัวพอให้เราอยู่ได้ค่ะ ต่อมาจัดเม้นช่วงนี้นะคะถ้ามีเวลาไปทำบุญทำทานนะคะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเพราะว่านะคะการงานของท่านช่วงนี้รู้สึกว่าจะ ไม่ดีเท่าไหร่นะคะงานทุกงานเลยนะคะแม้แต่น้องๆนิสิตนักศึกษาที่เรียนหนังสืออยู่ช่วงนี้ก็เป็นดวงไม่ค่อยดีนะคะให้แก้เคล็ดนะคะหรือว่าเสริมบุญเสริม <coughs> ให้แก้เคล็ดด้วยการบริจาคโลงศพหยูกยานะคะหรือไม่ก็เสริมบุญเสริมบารมีด้วยการไปปฏิบัติธรรมตื่นขึ้นแต่เช้านะคะลุกแต่เช้าใส่บาตรนะคะมีเวลามีโอกาสก็ไปปฏิบัติธรรมบ้างนะคะสวดมนต์ไหว้พระค่ะ ใบสุดท้ายเป็น9ดาบเครียดค่ะงานทุกงานเลยเครียดค่ะช่วงนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะเหมือนกับว่ามันจะถึงทางตันเหมือนกับว่ามันจะไปไม่ได้นะคะมันจะไม่รอดค่ะท่านรู้สึกว่าเครียด แต่ว่าอย่าลืมนะคะช่วงนี้ให้พยายามทำบุญทำทานเยอะๆนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงของวิบากกรรมของท่านค่ะ อาจารย์จะเพิ่มนะคะใบต่อมาจะเป็นยังไง2ดาบค่ะ2ดาบนี้ยังเป็นความลังเลใจอยู่ดีนะคะเหมือนกับว่ามันจะผ่านไปได้แต่ก็ไม่มั่นใจว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่าน หรือไม่เหมือนกับรู้สึกว่ามันจะล้มแล้วนะมันจะเจ๊งแล้วนะแต่มันก็ยังดูเหมือนกับว่ามันมีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้ค่ะอยู่ในช่วงของการสับสนวุ่นวายลังเลใจนะคะต่อไปนะคะมาดูทางด้านการเงินกันค่ะ ใบแรกขึ้น5ดาบค่ะ ใบที่2 Wheel of Fortune ใบที่3 1ถ้วย ใบสุดท้ายขึ้น7ดาบค่ะ ทางด้านการเงินนะคะ ชาววันอาทิตย์ช่วงนี้ถือว่าการเงินดี มีโอกาสได้บ้านรถที่ดินทรัพย์สินมรดกต่างๆนะคะ ถือว่าเป็นดวงดีการเงินดีมากค่ะช่วงนี้ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องการเงินก็ระวังการถูกหลอกถูกโกง การถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ มีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงได้ง่ายในช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวัง แต่โดยรวมแล้วการเงินของท่านดี มีคนช่วยเหลือ มีคนยื่นโอกาสให้ มีคนคอยพยุง มีคนคอย ช่วยเหลือประคับประคองนะคะ ถ้าหากว่าที่ผ่านมาท่านย่ำแย่ ช่วงนี้ก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาประคับประคอง ให้ท่านเดินผ่านจุดที่เคยวิกฤตไปได้ค่ะ ต่อไปมาดูทางด้านความรักสำหรับคนโสดก่อนนะคะ พลังงานใบแรกค่ะ Tower ใบที่2 2ถ้วย ใบสุดท้ายราชาดาบค่ะ ทางด้านความรักสำหรับคนโสดนะคะ ท่านอาจจะเจอคนที่เขามีปัญหาชีวิต เจอปัญหาหนักหน่วงมาแล้ว จนบางครั้งนะคะ เขาอาจจะคิดว่าเขาไม่อยากที่จะมีแฟน แต่เมื่อเขามาเจอท่าน เขากลับรู้สึกว่าเขาอยาก มีคนรักอยากเปลี่ยนอดีตที่มันเคยล้มเหลว เปลี่ยนอดีตที่มันเคยเจ็บปวดเสียใจนะคะ มาเริ่มต้นชีวิตรักใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้มีคนเข้ามาค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะ ใบแรกค่ะขึ้น4เหรียญค่ะ 3เหรียญ 10ไม้เท้าค่ะ คนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะ ความรักถือว่ารักใคร่ผูกพันกันดีนะคะกอดติดยึดมั่นอยู่และมีโอกาสที่จะ พากันไปลงทุนทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่าง หรือมีโอกาสที่จะเก็บหอมรอมริบเพื่อที่จะแต่งงาน อาจารย์ขอจับเพิ่มนะคะ ได้ Chariot ค่ะ Chariot นะคะ ช่วงนี้ก็คงหาเงินไปก่อนนะคะ โอกาสที่ว่าจะแต่งงานเร็วๆนี้คงเป็นไปไม่ได้นะคะ คงต้องรอไปก่อน แต่ว่าท่านทั้งสองรักใคร่ผูกพันกันดีค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะ พลังงานใบแรกค่ะขึ้น6ดาบค่ะ ใบที่2 The Moon ใบสุดท้ายขึ้นสี่ไม้เท้าค่ะ คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนรวมทั้งท่านที่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ ท่านอาจจะมีเรื่องไม่สบายอกไม่สบายใจ มีเรื่องหวาดระแวงสงสัยในคู่รักของท่านนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยกาลเวลา ความรักความอบอุ่นจะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ อย่าให้มันเกิดขึ้นอีกนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องการนอกใจกันนะคะ จะต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นอีกมันก็จะเป็นเหมือนซ้ำรอยแผลเดิมนะคะ โอกาสที่จะเลิกกันก็มีเยอะ เพราะว่าเจ็บแล้วแล้วก็ยังต้องเจ็บอีกนะคะ ก็ให้ระมัดระวังในส่วนนี้ด้วยค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านโชคลาภนะคะ พลังงานใบแรกขึ้นอัศวินถ้วยค่ะ ขึ้นเดทค่ะ ขึ้นพระสังฆราชค่ะ ชาววันอาทิตย์ช่วงนี้นะคะ โชคลาภมีบ้างนิดๆหน่อยๆ โชคลาภอาจจะมาจากคนที่จากท่านไปแล้วนะคะ มาเข้าฝันมาให้โชคให้ลาภท่านได้ค่ะ และอย่าลืมทำบุญทำทานไปให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ไปให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ไปให้บรรพบุรุษ ไปให้บรรพบุรุษ ไปให้ผู้ที่มีพระคุณค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง ขึ้น Temperance ค่ะ Temperance ให้ระมัดระวังพวกเบาหวานน้ำตาล น้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ ต่อไปเด็กถือดาบค่ะ เด็กถือดาบปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะ สุดท้าย The Magician นะคะ The Magician ก็ถือว่าสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์คะอาจารย์พยากรณ์ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพจบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ขออนุญาตเอาไพ่กองนี้ออกไปก่อนค่ะ ต่อไปนะคะมาดูในเรื่อง เลขนำโชคนะคะ เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ปากนี้นะคะ 16 ธันวาคมถึง 31 ธันวาคมมีเลขอะไรบ้าง เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ พลังงานใบแรกนะคะคือเลข7ค่ะ พลังงานใบที่2คือเลข9ค่ะ พลังงานใบสุดท้ายเลข1นะคะ เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ มีเลข7เลข9แล้วก็เลข1ค่ะ และอย่าลืมว่าขุมทรัพย์ของท่านมาจากการทำบุญทำทานนะคะ ช่วงนี้ให้ทำบุญทำทาน พยายามนะคะ พยายามสวดมนต์ไหว้พระนำโชคนำลาภเสริมดวงเสริมบุญบารมีให้กับตัวเองค่ะ ต่อไปมาดูไพ่แนะนำนะคะ ไพ่ออราเคิลจะแนะนำชาววันอาทิตย์ว่าอย่างไรบ้างไพ่แนะนำสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ พลังงานใบแรกค่ะ balance นะคะ balance คือความสมดุลนะคะไพ่จะบอกว่าให้ทำทุกอย่างด้วยความเที่ยงตรงด้วยความสมดุลอย่าหนักเกินไปอย่าเบาเกินไปนะคะ อย่างทำงานก็ต้องรู้จักแบ่งเวลานะคะ รู้จักเวลาทำงานรู้จักเวลาพักผ่อนอย่างนี้นะคะหรือว่าความเชื่อก็ให้ใช้ตาชั่งที่อยู่ในมือของท่านนั่นแหละ ชั่งดูอยู่ในจิตใจของท่านนั่นแหละ ชั่งดูทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสมดุลกันอย่ามากเกินไปอย่าน้อยเกินไป พยายามเดินทางสายกลางค่ะ ใบต่อมานะคะขึ้น despondence นะคะ despondence นี้นะคะคือความสิ้นหวังค่ะ บางครั้งนะคะท่านอาจจะรู้สึกหดหู่ใจสิ้นหวังไม่อยากทำอะไร อยากนอนอยู่เฉยๆนะคะ ไม่อยากพูดอยากคุยกับใคร มีคนมาปลอบ มีคนมาพูดมาคุยด้วย ท่านรู้สึกหงุดหงิด รู้สึกเบื่อนะคะ ไม่อยากให้ใครเข้ามาใกล้เลยในช่วงนี้นะคะไพ่จะแนะนำว่าถ้าท่านรู้สึกแบบนี้ รู้สึกสิ้นหวังแบบนี้นะคะ ท่านจะต้องมีเป้าหมายนะคะอย่างเช่นบางคนรู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรเลย ทำอะไรก็มีแต่ผิดหวัง แต่ด้วยว่าท่านยังมีพ่อแม่ต้องดูแลเลี้ยงดู หรือว่าบางท่านอาจจะแต่งงานแล้ว เป็น แม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างนี้นะคะ ท่านมีลูกต้องดูแล ท่านมีลูกต้องเลี้ยงนะคะ ท่านก็จะลุกขึ้นจากตรงนั้น ถ้าท่านรู้สึกว่าตอนนี้ลูกท่านกำลังจะ ไม่มีอะไรกิน หรือลูกท่านกำลังไม่สบายหรือคนที่เลี้ยงพ่อแม่ก็จะรู้สึกว่าพ่อแม่ตัวเองจะกินอะไรจะอยู่ยังไง ถ้าเรายังสิ้นหวังแบบนี้นะคะ ให้ท่านมีเป้าหมายตรงนี้ แล้วท่านจะลุกขึ้นเอง แล้วสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับท่านค่ะ พลังงานใบสุดท้ายนะคะ expansion นะ expansion ก็คือการขยายตัวนะคะ เหมือนไพ่จะบอกว่านะคะ ถ้าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะ ให้ค่อยเป็นค่อยไป อย่าขยายตัวเร็วเกินไป หรืออย่าทำอะไรเร็วเกินไป Expansion นะคะคือการขยายตัวค่ะไพ่จะแนะนำว่านะคะท่านจะทำอะไรท่านจะต้องก้าวตาม step step by step นะคะค่อยเป็นค่อยไปค่ะอย่าทำอะไรให้มากเกินไปอย่าทำอะไรให้น้อยเกินไปก็คือ อย่าทำอะไรให้เกินตัวเองให้อยู่บนความเป็นจริงให้อยู่บนความพอเพียงนะคะแล้วนะคะสิ่งที่ท่านทำหรือสิ่งที่ท่านมุ่งหวังจะประสบผลสำเร็จค่ะถ้าท่านก้าวกระโดดก้าวเร็วเกินไปโอกาสที่จะตกโอกาสที่จะร่วงก็มีเยอะนะคะเพราะฉะนั้นให้ดูสถานการณ์ดูความเป็นไปได้ว่าเราควรจะเดินทางเส้นไหนควรจะไปในระดับใดค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะอาจารย์จบการพยากรณ์ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะและหากว่าท่านใดสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์ก็ทักเฟซทักไลน์อาจารย์เข้ามาได้นะคะการนะคะอาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ